สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เข้าเนื้อหากันเลยครับ วันนี้มาลองของเล่นใหม่ครับ ไม่ใช่ของเล่นใหม่ครับ คือเป็นการทดลองครับ ทดลองนะครับนะแล้วกับแปลงนี้ นี่ครับ มันแปลงนี้ครับ นี่มันสูงแล้วนะครับ ยังไม่เคยใส่ปุ๋ยระเบิดหัว หรือปุ๋ยที่มีตัวท้ายครับ เลขตัวท้ายเลยครับ เล็งต้นอย่างเดียวครับ มันขามแรง ก็วันนี้ก็จะมาฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยครับ ใช่ก็เป็นกลูโฟซิเนตนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ครับ ปุ๋ยเกรด แล้วก็ใส่เป็นผสมยายุดยอด เขาเรียกว่ายายุดยอดนะครับ พาโคมีด ชื่อยาก็แพคโคบิวทราซอน หรือเขาเรียกว่าสารยุดยอดนะครับ มันก็ใช้ตามพวกนี่นะเล็งมะม่วงพันธุ์ใช้กับมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราเอามายุดยอดมันสำปะหลังครับ ผมใส่ไปสองช้อนครับ สองช้อนปูน อันนี้ใส่ห้าช้อน ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ใส่ห้าช้อน กลูโฟซิเนต เกือบสองป๋องครับ ต่อหนึ่งเป้ นี่มันเป็นนี่ เขียนบอกเลย สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชครับ อันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมทดลองฉีดลงดินครับ ซื้อมาไว้นานแล้วครับ ฉีดผสมยาฆ่าหญ้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงเงามันครับ ถ่ายไว้เงานี่เลยครับ แตกต่างไว้ที่เปรียบเทียบไว้เลย ก่อนฉีดกับหลังฉีดเดี๋ยวเรามาติดตามผล เดี๋ยวผมพามาติดตามผลครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูตรงเงาครับ ถ่ายไว้ครับ โอเคครับ อันนี้ผมจะบันทึกไว้เลยนะครับ นี่ เอาเป็นตรงหลังเทรลเลอร์นะครับ นี่เทรลเลอร์ผมจอดนี่ เทรลเลอร์ถังน้ำนี่ นี่นะครับ สามเงาสี่เงานี่จะอยู่ตรงหลังเทรลเลอร์ถังบรรทุกน้ำเลยนะครับ นี่จะถ่ายเป็นหลักฐานไว้ก่อนครับ ครับ อดีตตัดมาหลายอาทิตย์เลยนะครับ หลังจากที่ผมมาฉีด เอ่อ สารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช หรือหรือเรียกไอ้ยุดยอดนะครับ นี่ผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ยผม ผมฉีด ตอนนั้นผมผสมกับยาขยายนะ ผมก็มาฉีดกับทางใบอีกสองรอบอีกครับ นี่ผ่านมาก็รวงประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะครับนี่ ร่วงครับร่วงผมลองคุยดูหัวแล้วครับหัว หัวเริ่มใหญ่แล้วครับ แต่ที่นี่ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมันได้ผลไหมไอ้ยุดยอดนี่ นี่ครับมีให้ดูเลยครับนี่เอาสังเกตเลยนะครับ เอาต้นนี้ก็ได้ต่ำดีครับนี่ สังเกต ลำเลยครับนี่ เห็นไหมครับความห่างของตานะครับช่วงเนี้ยที่ผมมาฉีดใบมันยังใบมันอยู่แค่เนี้ยครับ ดูดูดูตามันห่างมากเลยครับ นี่ครับเห็นไหมห่างนะครับ ที่นี่พอแต่ ยายุดยอด ยุดยอดเริ่มทำงานครับ นี่ครับดูครับมันทำงานครับ มันทีเลยครับนี่ คอจะทีเลยครับนี่ ถือว่าได้เรื่องนะครับนี่ ทีแล้วก็ใบรวงแล้วครับนี่ถ้าดูต้นสูงนะครับ สูงนาทีแล้วครับจากห่างๆนี่แถวนี้นี่ นี่นี่แถวนี้นี่ห่างครับ นี่ช่วงช่วงนี้ห่างๆปั๊บพอไปมันทำงานปุ๊บ มันทีนะครับยอดอันเลยครับ นี่ดูดินแตกเยอะครับ ผมว่าน่าจะได้เรื่องอยู่ครับดูดู ใบมันร่วงไปเยอะแล้วครับ เพราะว่าผม ยุดยอดผสมกับไปศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปด้วยนะครับ นี่ก็ซ้ำทางใบไปสองรอบเลยเนาะแล้วก็ทางดินผสมกับยาฆ่าหญ้าไปหนึ่งรอบครับ โหนี่เพิ่งจะมาหว่านหว่านปุ๋ยบางๆนี่ครับปุ๋ยทางดินครับฝนตกให้สองวันจักกี่ละลายไหมนี่ เพราะว่า กลัวจะเอายอดไม่อยู่ครับเลยกดเต็มที่เลยครับ แต่ของผมนี่มันเป็นใบด่างนะครับ เห็นไหมครับยอดอันเลยนะครับ แบบ ทีเลยนะครับจากห่างๆนี่แถวนี้ห่าง พร้อมๆห่างๆ หรือเรียกง่ายๆเนี่ยผมว่ามันถึงขั้น ยอดรับเลยครับยอดยอดไม่เดินเลยครับนี่ดูปกติมันจะแตกใบอ่อนเรื่อยๆครับอันนี้คือรับเลยครับ ยอดผมยุดอยู่คือครับ รับของแท้ครับ ดูว่าครับนี่ รับเลยครับปกติมันจะ เดินยอดเคี้ยวๆไปเลยนะครับ นี่นี่ดูดูนี่นี่ นี่อุ้ย การสีแดงนี่จะกระพันเลยนะครับนี่ รู้ป่ะครับ รับสนิทครับ โอเคนะครับผม คิดว่าได้เรื่องครับได้เรื่องเดี๋ยวอีก ประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนี่แหละผมจะถอน ผมอาจจะไม่แน่อาจจะรอเต็มขวบเลยครับประมาณปีใหม่ครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับยังไงก็เข้ามา รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ